สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้รอบสายๆ ของวันที่ 29 เมษายน 2565 นะครับ มื้อนี้เฮามาอัปเดตคฤหาสน์สวยๆ ของกระผมนะครับ นี่คือโซนหน้าบ้านนะครับพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียวกำลังเขียวขจีเลยครับผม นะครับ หญ้าให้งัวนี่สบายพี่น้อง เฮาเกี่ยวอยู่ในป่าข้าวโพดนี่ละนะครับ รั้วกำแพงอันสวยงามนะครับพี่น้อง คงความเป็นเอกลักษณ์นะครับ กำลังหาไม้มาเสริมครับพี่น้อง คงความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นเพชนบทอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องอยู่ไกลบ้านไกลเมือง คิดถึงบ้านคิดถึงไฮ่ถึงนานะครับ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กำลังสิเปิดตัวช่องยูทูบแล้วนะครับ ช่องพื้นเพอีสานนะครับ ถึงจะกล่าวถึงพื้นเพของอีสานบ้านเฮานะครับ ว่าวิถีชีวิตของการเป็นอยู่นะครับ พื้นเพอีสานก็หมายถึงรวมไปถึงประเพณีอีสาน หรือว่าพื้นเพความเป็นอยู่ การอยู่การกินของอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องคอยติดตาม กดถูกใจกดซับสไครบ์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนหน้าบ้านก็จะเป็นรั้วนะครับ อันรอยอันสวยงาม หอยบ่แม่น รั้วสังกะสีนะครับพี่น้องนะครับ เพื่อที่จะรับกับคิงฮั้วเสาไม้สวยๆ นะครับ นี่เป็นโซนจอดรถนะครับของคฤหาสน์เฮานะครับ ปลูกด้วยดอกไม้นะครับ คุณนายตื่นสายพี่น้อง คุณนายตื่นสาย สลับสีอย่างสวยงามนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งยังปรับปรุงบ่ทันเสร็จนะครับ อันนี้เป็น อย่าว่ากองขี้งัวเด้อพี่น้อง นี่กองเงินกองคำนี่นะครับ นี่คือสิ่งที่สิเฮ็ดให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเฮาอุดมสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวสิหาหม่องไว้เพิ่นใหม่นะครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นดอกคุณนายตื่นสายนะครับ ปลูกไว้เพื่อที่ยามมื้อเช้าก็มายืนกินกาแฟริมคิงฮั้วนะครับ เลี้ยวไปทุ่งนานะครับ มื้อคืนพี่น้องเอ้ย พายุมา นกฟ้านกหมอกอยู่ย่านคฤหาสน์น้อยออก <laughs> นี่แหละครับผม ถึงเฮาสิบ่มีเงินมีทองกองล้นอีหยังมากมายนะครับ แต่สิ่งที่เฮาบ่ลืมก็คืออย่าลืมให้ความสุขตัวเองนะครับพี่น้อง สิ่งใดที่มันให้ความสุขเฮาได้ก็จัดเต็มเฮ็ดไปนะครับ ปลูกดอกไม้ไว้ถ้าแยงยามมื้อเช้ามื้อแลงหลังจากเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วนะครับ ส่วนข้างกกดอกไม้นี่เฮาก็โรยให้น้ำชุ่มชื้น แล้วก็ได้หญ้าให้งัวนำเด้อพี่น้องนะครับ 2 in 1 ได้ประโยชน์ตั้งหลายอย่างนะครับ นี่ นี่เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ โซนบักพริก มีฮอดบักแตงโมทองคำเด้อพี่น้อง สวนผู้ขาพุ้นเด้นะครับ แตงโมมีหลายลูกเลยนะครับ ว่าแล้วชมแตงโมพี่น้องเหมือนกัน นี่ เหน็บไว้ข้างฮั้วข้างสวนพี่น้อง บ่อึดอยู่อึดกินแน่นอนนะครับ เพราะเพิ่นได้รับความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นนะครับ เพิ่นก็สิคอยออกลูกออกผลไปนะครับ มีหลายหน่วยอยู่เด้อพี่น้อง แตงโมอินทรีย์ แตงโมปลอดสารนะครับ ที่ล้อมฮั้วไว้จักหน่อย เพราะเป็นหยังดี ย้านงัวน้อยเพิ่นเห็นก่อน <laughs> เพิ่นสิมาขึ้นชมฮั้วชมสวน สวัสดี คิดฮอดคิดถึงพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ผู้อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยนะครับ นี่พี่น้องมาเยี่ยมมายามกะถอยรถเข้าจอดนี้นะครับ ข้างสวนคุณนายตื่นสายอันสวยงามนี่แหละพี่น้องครับ ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณน้องแขกนะครับ อ่างงัวสวยๆนะครับ ได้มาจากหนองแขกเด้อ ของไอ้โต้งเสาปูนนะครับ น้องสาวทางดอนกอนะครับ พี่น้อง อยากได้เสาปูน อยากได้โบกนะครับ นี่ อันนี้เป็นต้นคูนพี่น้อง ขออนุญาตอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้นะครับ ชมฮั้วอันสวยงามก่อนพี่น้อง แซมด้วยตอไม้ แซมด้วยฮากไม้นะครับ ไปพ้ออยู่ไสก็ขอมานะครับ เอาฮากไม้มากลนแซมนะครับ นี่กำลังปลูกบักขาม เอาในบักขามมาหว่านพี่น้อง หว่านในบักขาม กะว่ากกบักขามส้มนี่สิขึ้นแซมจิ่งฮั้วทั้งหมดนะครับ พอเพียงแอวนี่นะครับ เฮาก็ตัดไว้ ให้เพิ่นป่งยอดสลัวนะครับ พี่น้องมายามกะได้ต้มไก่ใส่ใบบักขามพร้อมนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ คือพื้นเพของอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยก็ให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ โรคภัยอย่ามาใกล้อย่ามากล้ำกรายนะครับผม ห่างไกลจากโควิด ตั้งใจทำการทำงานนะครับ พี่น้อง เพื่อคนเฮามีความคิดมีภาระที่แตกต่างกันไปนะครับ ผมได้มาอยู่บ้านอยู่ซองก็ได้มาอยู่นำพ่อนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ต่อเติม บ่ทันได้เฮ็ดหยังหลายนะครับ พี่น้อง เพราะว่าลูกสาวก็ยังเรียนอยู่ ยังบ่ทันจบนะครับ มีเงินบาทใดก็แพงไว้เป็นค่าเทอม ค่าเรียน ค่าห้อง ค่าหอลูกบ้างนะครับผม กะพุ้นละ เพิ่นเรียนจบปริญญาเหลืออีกปีหนึ่งนี่ละครับพี่น้อง ก็จั่งคอยขยับขยายไป อยู่ดีมีแฮงนะพี่น้องเนาะ ครับ ตอนนี้ขอให้เราได้อยู่แบบมีความสุขก็พอนะครับ สุขใจที่ได้อยู่บ้าน สุขใจที่ได้อยู่นำเอื้อยนำอ้ายนำพ่อนำแม่นะครับ ได้อยู่นำพ่อนะครับ ถึงก็คิดฮอดคิดถึงนะครับ เมื่อคืนว่าสิไต่แมงพายุมาพี่น้องก็เลยดับไว้ ไต่แมงก็พอได้ขั่วอยู่เด้พี่น้อง แต่มันก็ยังบ่ทันเป็นช่วงแมงปานใดนะครับ ไต่แมงไต่แมลงไว้ถ้ากินนะ แล้วก็เสียบไว้นะครับ ตี 1 ตี 2 ก็มาเบิ่งนะครับ ถ้าเพิ่นมีก็ไต่สอดแจ้ง ถ้าเพิ่นบ่มีก็ไต่ฮอดเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 ก็ปิดไว้นะครับ สวัสดีและขอบคุณทุกๆ ท่านครับ